สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มาทำอะไรเอ่ย แม่บอกสิ
มาเก็บข้าวเอ่ย เอาแม่การหนึ่ง
ดูชี แม่การกวาด ข้าวแม่การ คนนี้แม่การ ข้าวปลูก นี่ แม่หนูกำลังกวาด
แม่ไม่ได้กวาด แม่การกวาด
เอ้ย แม่การกำลังกวาด แม่กำลังทำอะไรคะ
แม่กำลังต้อมข้าวอยู่
แม่กำลังต้อมข้าวอยู่ ทำเป็นทางเดินเลย
ต้อมข้าว รู้จักไหม
ถ่ายใครเนี่ย นี่ ข้าวเยอะมากเลย นี่ ข้าวเยอะมาก นู่น
500 กิโลอะ
500 กิโล
เยอะไหม
เยอะ
500 กิโล
กรัม
กิโลกรัม
500 กิโลกรัม